จักรวาลกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตดวงดาวนับพันล้านดวงที่ทอแสงอยู่ในยามค่ำคืนและในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้มีเพียงเราจริงหรือที่มีชีวิต สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาคุณเดินทางสู่ความลี้ลับของจักรวาลสู่คำถามที่เก่าแก่ที่สุดคำถามหนึ่งของมนุษยชาติมีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่นอกโลกหรือไม่ ตอนที่ 1 จุดเริ่มต้นของการค้นหาดวงดาวนอกระบบสุริยะ การตามหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกเริ่มต้นจริงจังเมื่อไม่กี่สิบปีมานี้เองเพราะนานมาแล้วมนุษย์ไม่เคยรู้เลยว่าดาวฤกษ์ที่เห็นในท้องฟ้ายามค่ำคืนนั้นมีดาวเคราะห์เป็นบริวารเหมือนกับดวงอาทิตย์ของเราหรือเปล่า แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในปี 1992 เมื่อมีการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงแรกโดยบังเอิญดาวเคราะห์กลุ่มนี้โคจรรอบซากดาวนิวตรอน PSLB 1257+12 จากนั้นในปี 1995 มีเชลแมและดิเดียคลอสได้ค้นพบ 51 เพกาซีบีดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์ที่หมุนรอบดาวฤกษ์ปกติใกล้เคียงดวงอาทิตย์ นี่เป็นก้าวสำคัญเพราะแสดงให้เราเห็นว่าโลกอาจไม่ได้พิเศษอย่างที่เคยคิด และเมื่อกล้องโทรทัศน์เคเพลอร์ถูกปล่อยขึ้นไปในปี 2009 มันได้ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบกว่าหลายพันดวง บางดวงอยู่ใน Habitable Zone เขตที่น้ำอาจคงสถานะของเหลวได้ซึ่งถือเป็นหัวใจของการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตอย่างที่เรารู้จัก ตอนที่ 2 สัญญาณปริศนา เซทีและการฟังเสียงจากห้วงจักรวาล เมื่อเรารู้แล้วว่ามีดาวเคราะห์นอกระบบจำนวนมาก ความหวังจึงถูกยกระดับไปอีกขั้นถ้ามีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดเหมือนมนุษย์ล่ะพวกเขาจะพยายามสื่อสารกับใครบางคนในจักรวาลหรือไม่ แนวคิดนี้นำไปสู่การกำเนิดของโครงการหนึ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์โครงการเซที Search for Extraterrestrial Intelligence ภารกิจของมันเรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ ฟังเซทีคือการตั้งหูฟังสัญญาณวิทยุจากห้วงจักรวาลด้วยความหวังว่าณสักแห่งในจักรวาลอาจมีสิ่งมีชีวิตที่กำลังส่งข้อความออกมาเช่นเดียวกับที่เราส่งสัญญาณวิทยุออกจากโลกตั้งแต่เริ่มมีการกระจายเสียง ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 นักดาราศาสตร์เริ่มวางเสาอากาศขนาดยักษ์ขึ้นทั่วโลกกล้องโทรทัศน์วิทยุอันโด่งดังเช่น Arecibo Observatory ในเปอร์โตริโกกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความหวังนั้น ในปี 1974 เอเรซีโบเองก็เป็นผู้ส่งข้อความวิทยุออกสู่อวกาศไปยังกระจุกดาว M13 ข้อความสั้นๆแต่เต็มไปด้วยข้อมูลของมนุษย์โครงสร้าง DNA ระบบสุริยะร่างกายมนุษย์และระบบเลขฐาน2เพื่อเป็นการบอกใครก็ตามที่อาจฟังอยู่ว่าเราอยู่ที่นี่ แต่สิ่งที่ทำให้โลกทั้งใบตื่นเต้นที่สุดเกิดขึ้นในปี 1977 สัญญาณว้าวว้าว Signal วันที่ 15 สิงหาคม 1977 กล้องโทรทัศน์วิทยุบิ๊กเอียของมหาวิทยาลัยโอไฮโอสหรัฐอเมริกาจับสัญญาณวิทยุปริศนาในย่านความถี่ที่สงบนิ่งของจักรวาลยาวประมาณ 72 วินาทีสัญญาณชัดเจนจนเจอรีเออร์ผู้ตรวจจับต้องวงกลมในเอกสารแล้วเขียนข้างๆด้วยความตื่นเต้นเพียงคำเดียวว่าว้าว มันไม่ได้ซ้ำอีกครั้งไม่เคยเกิดขึ้นซ้ำซ้อนและไม่มีใครอธิบายได้แน่ชัดว่ามันคืออะไรจนถึงทุกวันนี้เป็นไปได้ไหมว่านั่นคือสัญญาณของสติปัญญานอกโลกหรือเพียงแค่ความบังเอิญในปรากฏการณ์จักรวาล จนถึงทุกวันนี้สัญญาณว่ายังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ของเซทีในโลกยุคใหม่เซทีได้รับการต่อยอดด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยมากขึ้นเช่น Breakthrough Laser Initiative โครงการมูลค่า 100 ล้านเหรียญที่ได้รับทุนจากมหาเศรษฐียูรีมิลเนอร์ซึ่งมุ่งฟังสัญญาณจากดวงดาวนับล้านดวงด้วยความละเอียดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แต่นอกจากการฟังนักวิทยาศาสตร์บางส่วนยังเชื่อว่าเราอาจต้องส่งเสียงทักทายไปก่อนด้วยเช่นกัน กลายเป็นการถกเถียงทางจริยธรรมครั้งใหญ่เราควรส่งสัญญาณบอกตำแหน่งของเราหรือไม่ถ้าผู้รับสัญญาณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เป็นมิตรล่ะ นี่คือคำถามที่ยังไร้ข้อสรุปแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือทุกคลื่นวิทยุทุกเสาอากาศที่หันสู่ท้องฟ้าคือสัญลักษณ์ของความหวังของมนุษยชาติความหวังที่ว่าวันหนึ่งเราอาจไม่ต้องโดดเดี่ยวในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้อีกต่อไป ตอนที่ 3 การยอมรับอย่างเป็นทางการ UAP แห่ง เพนทากอน ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา UFO หรือวัตถุบินลึกลับถูกพูดถึงในฐานะเรื่องเล่าตำนานเมืองและความเชื่อส่วนบุคคลหลายคนคิดว่ามันเป็นแค่จินตนาการของนักทฤษฎีสมคบคิดแต่แล้ววันหนึ่งเรื่องที่เคยเป็นแค่ข่าวลือกลับถูกดึงขึ้นสู่เวทีทางการ เพนตากอนกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเริ่มเปิดเผยข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาเรียกใหม่ว่า UAP หรือปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 2017 สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง The New York Times เผยแพร่รายงานพิเศษเกี่ยวกับโครงการลับที่มีชื่อว่า AATIP หรือ Advanced Aerospace Threat Identification Program โครงการตรวจสอบวัตถุลึกลับในน่านฟ้าอเมริกัน พร้อมกับวิดีโอจากกล้องอินฟราเรดของเครื่องบินรบกองทัพเรือสหรัฐ 3 ชิ้น ซึ่งสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วโลก ภาพในวิดีโอเผยให้เห็นวัตถุปริศนาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงบินสวนลมเปลี่ยนทิศทางแบบฉับพลัน ทั้งหมดนี้โดยไม่ปรากฏปีก ใบพัดหรือระบบขับเคลื่อนที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นักบินหลายคนให้การตรงกันว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เทคโนโลยีใดในโลกของเราจะทำได้ เสียงอึ้งสงบทั้งสภาสหรัฐ จนกระทั่งในปี 2020 กระทรวงกลาโหมสหรัฐยอมรับอย่างเป็นทางการว่าวิดีโอเหล่านั้นเป็นของจริง พวกเขายังจัดตั้งหน่วยงานใหม่ภายใต้ชื่อ AARO หรือ On Domain Anomaly Resolution Office เพื่อตรวจสอบเหตุการณ์เหล่านี้อย่างจริงจังในระดับความมั่นคงแห่งชาติ ต่อมาในปี 2021 รายงานฉบับสั้นจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐถูกส่งถึงสภาคองเกรสรายงานระบุว่า มีรายงานการพบ UAP กว่า 140 กรณีระหว่างปี 2004 ถึง 2021 ส่วนใหญ่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นเทคโนโลยีจากมนุษย์ต่างดาว แต่ก็ไม่มีข้อมูลยืนยันว่าไม่ใช่ นี่ไม่ใช่การเปิดเผยว่า UFO คือยานมนุษย์ต่างดาว แต่เป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเรากำลังพบสิ่งที่ยังไม่มีคำอธิบาย สิ่งนี้จุดกระแสความสนใจของนักวิทยาศาสตร์ นักการเมือง และประชาชนทั่วโลกไม่ใช่แค่ในแง่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคำถามด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยทางการบิน ไปจนถึงความมั่นคงระดับชาติ โลกทั้งใบเริ่มจริงจังกับคำถามที่เคยถูกมองว่าเพ้อฝัน ถ้ามันไม่ใช่ของเราละและมันของใคร เป็นครั้งแรกที่ประตูสู่คำถามเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอัจฉริยะจากต่างดาวถูกเปิดออกในเวทีทางการไม่ใช่แค่ในห้องใต้ดินของทฤษฎีสมคบคิดอีกต่อไป และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ตอนที่ 4 ร่องรอยบนดาวอังคาร สัญญาณของอดีตอันสดใส ในบรรดาดาวเคราะห์มากมายในระบบสุริยะของเราดาวอังคาร มาร์ส ดูเหมือนจะเป็นเพื่อนบ้านที่น่าจะมีโอกาสพบสิ่งมีชีวิตมากที่สุด แม้ในวันนี้ดาวอังคารจะปรากฏเป็นดินแดนแห้งแล้งปราศจากพืชพันธุ์และสิ่งมีชีวิตบนพื้นผิว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังบอกเราว่า มันอาจเคยมีอดีตที่เต็มไปด้วยน้ำและอาจมีชีวิตในอดีตที่ผ่านมา ร่องรอยของน้ำในอดีตจากภาพถ่ายของยานสำรวจหลายลำไม่ว่าจะเป็น Mars Reconnaissance Orbiter หรือ Curiosity Rover เราเห็นร่องน้ำโบราณทะเลสาบแห้งและแม่น้ำที่เคยไหลเชี่ยวบนผิวดาวหินทรายที่ก่อตัวจากตะกอนน้ำตกตะกอนและหลักฐานของเกลือแร่ที่สามารถก่อตัวได้เฉพาะในน้ำ น้ำเคยไหลบนดาวอังคารนั่นคือข้อเท็จจริงที่นักวิทยาศาสตร์ในวันนี้เชื่อมั่น ไม่เพียงเท่านั้นการค้นพบล่าสุดโดยยานสำรวจ Perseverance ซึ่งลงจอดที่หลุมอุกกาบาต Jezero Crater ในปี 2021 ชี้ว่าณตำแหน่งนั้นเคยเป็นสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโบราณสถานที่ซึ่งในอดีตอาจเหมาะสมอย่างยิ่งต่อการเกิดสิ่งมีชีวิตจุลชีพ การค้นหาชีววัตถุ Biosignatures สิ่งที่ทีมวิจัยกำลังทำในตอนนี้คือการวิเคราะห์ชั้นหินเพื่อค้นหาหลักฐานของสารประกอบอินทรีย์ซึ่งอาจบ่งบอกถึงการมีชีวิตในอดีตไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียดึกดำบรรพ์หรือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแบบโบราณ สิ่งเหล่านี้อาจเลือนหายไปจากดาวอังคารนับพันล้านปีแล้วแต่ร่องรอยทางเคมีอาจยังคงซ่อนอยู่ในเนื้อหิน และนี่คือภารกิจต่อไปของโครงการสำคัญ Mars Sample Return Mission ซึ่งจะนำตัวอย่างหินจากดาวอังคารกลับมายังโลกภายในทศวรรษหน้าเพื่อให้ห้องแลบบนโลกวิเคราะห์อย่างละเอียดกว่าที่อุปกรณ์ใดๆบนดาวอังคารจะทำได้ อดีตอันสดใสสู่ปัจจุบันที่โหดร้ายแต่เกิดอะไรขึ้นกับดาวอังคารทำไมมันถึงกลายเป็นโลกที่ไร้ชีวิตเช่นวันนี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าในอดีตดาวอังคารอาจมีชั้นบรรยากาศหนาแน่นเหมือนโลกในยุคโบราณแต่เมื่อเวลาผ่านไปสนามแม่เหล็กของมันอ่อนกำลังลงส่งผลให้ลมสุริยะจากดวงอาทิตย์ค่อยๆพัดชั้นบรรยากาศบางลงจนหายไปเกือบหมดน้ำระเหยสู่ห้วงอวกาศทิ้งไว้เพียงดินแดนแห้งแล้งและหนาวเหน็บ แต่บางทีแม้บนดาวเคราะห์ที่แล้งน้ำเช่นนี้ชีวิตเล็กจิ๋วบางรูปแบบอาจยังหลบซ่อนอยู่ใต้ดินลึกลงไปจากผิวที่โหดร้ายที่ซึ่งอุณหภูมิและความดันยังพอให้ของเหลวคงอยู่ได้ความหวังจึงยังไม่ดับมอด ทุกหลุมอุกกาบาตที่ถูกเจาะทุกตัวอย่างดินที่ถูกวิเคราะห์คือความพยายามของมนุษย์ที่จะไขปริศนาอันยิ่งใหญ่ เราเคยโดดเดี่ยวในระบบสุริยะนี้หรือไม่ ตอนที่ 5 โลกใบอื่นในระบบสุริยะยูโรปาและเอนเซลาดัส หากคุณคิดว่าชีวิตต้องถือกำเนิดบนดาวเคราะห์ที่มีแสงแดดอบอุ่นและบรรยากาศหายใจได้ข้อมูลล่าสุดของวงการดาราศาสตร์อาจทำให้คุณต้องคิดใหม่ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดวงจันทร์บางดวงในระบบสุริยะอาจมีโอกาสสูงในการรองรับชีวิตมากกว่าดาวเคราะห์บางดวงเสียอีกและสองชื่อที่อยู่บนสุดของรายการนั้นคือ ยูโรปาและเอนเซลาดัส ยูโรปาเป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีผิวของมันถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนาเย็นเฉียบแต่จากการสำรวจของยานกาลิเลโอและภาพถ่ายจาก Hubble Space Telescope ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าใต้ผิวน้ำแข็งหนานับกิโลเมตรนั้นอาจมีมหาสมุทรน้ำเค็มขนาดใหญ่กว่ามหาสมุทรโลกอยู่ด้านล่าง แล้วน้ำของมันอุ่นได้อย่างไรคำตอบคือแรงโน้มถ่วง ยูโรปาอยู่ในสนามโน้มถ่วงของดาวพฤหัสบดีขนาดยักษ์การที่มันถูกดึงและบีบตัวอยู่ตลอดเวลาก่อให้เกิดพลังงานความร้อนภายใน คล้ายกับการนวดจากแรงโน้มถ่วงอย่างต่อเนื่อง พลังงานนี้อาจมากพอที่จะรักษาน้ำในสถานะของเหลวไว้ใต้ชั้นน้ำแข็ง และที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่ายานฮับเบิลตรวจพบสิ่งที่อาจเป็นพวยพุ่งไอน้ำขนาดใหญ่พุ่งขึ้นจากพื้นผิว ซึ่งอาจเป็นหลักฐานว่ามหาสมุทรใต้ดินนั้นมีพลังงานและเชื่อมต่อกับพื้นผิวผ่านช่องแคบ เอนเซลาดัสเป็นดวงจันทร์ของดาวเสาร์ขนาดเล็กกว่ายูโรปามากแต่กลายเป็นดาราเด่นด้านการค้นหาชีวิตหลังจากยานคาซีนีบินผ่านในปี 2005 และพบว่ามีน้ำพุไอน้ำพุ่งออกจากรอยแยกบริเวณขั้วใต้ของมันอย่างต่อเนื่อง และเมื่อคาซีนีบินทะลุผ่านพวยพุ่งน้ำเหล่านั้นมันพบว่าในละอองน้ำมีทั้งโมเลกุลน้ำแร่ธาตุสารอินทรีย์เชิงซ้อนและแม้กระทั่งไฮโดรเจนซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำหรับสิ่งมีชีวิตเคมีคล้ายโลก นี่คือสูตรพื้นฐานของชีวิตน้ำบวกพลังงานบวกโมเลกุลอินทรีย์ มันคล้ายกับปล่องความร้อนใต้ทะเลลึกบนโลกที่สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้แสงอาทิตย์เลยแม้แต่นิดเดียว องค์การ NASA กำลังวางแผนส่งยานยูโรเพอร์คลิปเปอร์ซึ่งจะโคจรรอบยูโรปาในช่วงปลายทศวรรษ 2020 ยานนี้จะใช้เรดาร์เจาะพื้นน้ำแข็งสแกนชั้นใต้ดินและอาจตรวจสอบองค์ประกอบของพวยพุ่งน้ำโดยตรง ในขณะที่ยุโรปเองกำลังส่งยานจูส Jupiter's Moon Explorer เพื่อศึกษาดวงจันทร์น้ำแข็งของดาวพฤหัสบดีเช่นกัน ในระยะยาวนักวิทยาศาสตร์ใฝ่ฝันที่จะสร้างหุ่นยนต์เจาะน้ำแข็งที่สามารถฝังตัวลงไปในน้ำแข็งยูโรปาหรือเอนเซลาดัสและปล่อยยานยนต์จิ๋วลงไปสำรวจมหาสมุทรใต้น้ำแข็งโดยตรง บางทีสิ่งที่เราเรียกว่าเอเลี่ยนอาจไม่ได้มีรูปร่างประหลาดอย่างที่จินตนาการแต่อาจเป็นจุลชีพเล็กๆลอยตัวอยู่ในมหาสมุทรลึกใต้ผืนน้ำแข็งที่เงียบสงัด และหากเราพบมันจริงนั่นจะเป็นการยืนยันว่าชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในจักรวาลแต่มันอาจเป็นกฎธรรมชาติมากกว่าเป็นความบังเอิญ ตอนที่ 6 ปรากฏการณ์ก๊าซฟอสฟีนบนดาวศุกร์ ถ้าพูดถึงดาวเคราะห์ที่โหดร้ายที่สุดในระบบสุริยะดาวศุกร์มักจะเป็นชื่อแรกๆที่ถูกพูดถึงอุณหภูมิพื้นผิวสูงกว่า 460 องศาเซลเซียส ชั้นบรรยากาศเต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และกรดซัลฟิวริกแรงดันอากาศหนากว่าบนโลกถึง 90 เท่าสถานที่ที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้สำหรับสิ่งมีชีวิตแต่ในปี 2020 นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องตื่นตะลึงการค้นพบก๊าซฟอสฟีน ทีมนักวิจัยนานาชาตินำโดยเจนกริลส์จากมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟใช้กล้องโทรทัศน์เจมส์เคลิร์กแม็กซ์เวลล์ในฮาวายและกล้องโทรทัศน์ออลเมอร์ในชิลีตรวจพบก๊าซฟอสฟีน PH ในชั้นเมฆของดาวศุกร์ นี่ไม่ใช่แค่ข่าววิทยาศาสตร์ธรรมดาเพราะบนโลกฟอสฟีนสามารถเกิดขึ้นได้จากกิจกรรมของสิ่งมีชีวิตจุลชีพโดยเฉพาะในสิ่งแวดล้อมที่ปราศจากออกซิเจนเช่นบึงป่าชื้นหรือในลำไส้สัตว์หรือจากกระบวนการอุตสาหกรรมของมนุษย์ และที่สำคัญฟอสฟีนไม่ค่อยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนหรือแรงดันสูงแล้วมันมาอยู่บนดาวศุกร์ได้อย่างไรความลึกลับที่ยังไร้คำตอบ ทีมวิจัยพยายามหาคำอธิบายโดยไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตเช่นปฏิกิริยาเคมีในชั้นเมฆปฏิกิริยาแสงจากดวงอาทิตย์ฟ้าผ่าบนดาวศุกร์แม้แต่ภูเขาไฟ แต่ทุกสมมุติฐานทางธรณีเคมีล้วนยังไม่สามารถอธิบายปริมาณฟอสฟีนที่ตรวจพบได้นั่นทำให้คำถามใหญ่ถูกโยนขึ้นมาว่า เป็นไปได้ไหมว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กบางชนิดลอยตัวอยู่ในชั้นเมฆของดาวศุกร์ สิ่งมีชีวิตในเมฆกรด แม้พื้นผิวของดาวศุกร์จะร้อนเกินไปแต่ชั้นบรรยากาศตอนกลางที่ระดับความสูงประมาณ 50-60 กิโลเมตร กลับมีอุณหภูมิและความดันใกล้เคียงกับโลกแน่นอนว่ายังคงเต็มไปด้วยกรดซัลฟิวริกที่เป็นพิษ แต่บางทีสิ่งมีชีวิตสุดขั้วอาจสามารถวิวัฒนาการให้อยู่รอดได้ในสภาวะเช่นนี้คล้ายกับสิ่งมีชีวิตบางชนิดบนโลกที่อาศัยอยู่ในบ่อน้ำกรด ปล่องใต้ทะเลลึกหรือสภาพสุดโต่งอื่นๆ แต่การค้นพบนี้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ต่อมามีการตรวจสอบซ้ำจากหลายหน่วยงานพบความคลาดเคลื่อนในข้อมูลบางช่วงเวลา บางส่วนพบฟอสฟีนในปริมาณน้อยกว่าที่รายงานในครั้งแรกบางช่วงไม่พบเลยนั่นทำให้ประเด็นนี้ยังเป็นข้อถกเถียงในหมู่นักวิทยาศาสตร์ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการตรวจพบฟอสฟีนครั้งนี้ได้ปลุกความสนใจในดาวศุกร์ขึ้นมาอีกครั้ง ยุคใหม่ของการสำรวจดาวศุกร์ภายหลังการค้นพบนี้ NASA ESA และหน่วยงานวิจัยต่างๆ ต่างเร่งพัฒนาโครงการส่งยานสำรวจกลับไปยังดาวศุกร์อีกครั้งในทศวรรษนี้ ตัวอย่างเช่น 1 Veritas NASA สำรวจแผนที่พื้นผิวและโครงสร้างธรณีวิทยา 2 ดาวินซี NASA เจาะลึกองค์ประกอบบรรยากาศชั้นลึก 3 Envision ESA วิเคราะห์ภายในของดาวศุกร์โดยละเอียด บางทีในอนาคตอันใกล้ เราจะได้รู้กันว่าฟอสฟีนบนดาวศุกร์คือ สัญญาณชีวิต หรือเพียง ความลึกลับทางเคมีที่เรายังไม่เข้าใจ แต่สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้แล้วก็คือ เรายังรู้จักเพื่อนบ้านของเราน้อยกว่าที่คิด ตอนที่ 7 Paradox แห่งเฟอร์มี ถ้าพวกเขามีอยู่พวกเขาอยู่ที่ไหน ในช่วงทศวรรษ 1950 ขณะที่นักฟิสิกส์ชาวอิตาลีชื่อดังเอนริโก เฟอร์มีกำลังร่วมวงสนทนากับเพื่อนร่วมงาน บทสนทนาเบื้องต้นว่าด้วยเรื่องความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาในจักรวาลกลับนำไปสู่คำถามสั้นๆ แต่ทรงพลังที่สุดคำถามหนึ่งในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ ถ้าอย่างนั้น พวกเขาอยู่ที่ไหน คำถามง่ายๆที่เขย่าโลกวิทยาศาสตร์จักรวาลมีดาวฤกษ์นับแสนล้านดวงแต่ละดวงมีดาวเคราะห์โคจรรอบจำนวนมากหลายแห่งอาจมีสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการกำเนิดชีวิต ถ้าชีวิตทรงปัญญามีอยู่จริง และถ้าเพียงส่วนน้อยของพวกเขาพัฒนาการเดินทางข้ามอวกาศได้ พวกเขาน่าจะมาถึงโลกนานแล้ว แต่จนถึงทุกวันนี้เรายังไม่พบหลักฐานแน่ชัดของพวกเขาเลยนี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า Fermi Paradox ปริศนาเฟอร์มี สมมติฐานที่เป็นไปได้นักวิทยาศาสตร์และนักคิดทั่วโลกจึงพยายามอธิบาย Fermi Paradox ด้วยทฤษฎีหลากหลาย ซึ่งบางแนวคิดฟังดูมีเหตุผลขณะที่บางแนวคิดก็ท้าทายจินตนาการอย่างมาก เช่นเราอาจเป็นสิ่งมีชีวิตแรกๆในจักรวาล บางทีจักรวาลอาจยังเด็กเกินไปสำหรับสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจะกระจายตัวกว้างไกลการกำเนิดชีวิตที่ซับซ้อนอาจต้องใช้เวลายาวนานนับพันล้านปี พวกเขามีอยู่แต่ยังไม่มาเยือนเรา อาจเพราะข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีการเดินทางหรืออาจเป็นนโยบาย ไม่แทรกแซง คล้ายกับสวนสัตว์จำลอง พวกเขาอาจกำลังสังเกตพวกเราเงียบๆโดยไม่เปิดเผยตัว อารยธรรมทรงปัญญามักทำลายตัวเองก่อน เทคโนโลยีที่สูงส่งอาจนำไปสู่สงครามการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่สิ้นหวังหรือการสูญพันธุ์ตัวเองก่อนจะเดินทางไกลได้ พวกเขาต่างจากเราจนเราไม่เข้าใจ รูปแบบการสื่อสารหรือเทคโนโลยีของพวกเขาอาจซับซ้อนเกินกว่ามนุษย์ยุคนี้จะตรวจจับได้อาจไม่ได้ใช้สัญญาณวิทยุเหมือนที่เซทีเฝ้าฟังอยู่ เราอยู่ในเขตมืดของจักรวาล บางทฤษฎีตั้งสมมุติฐานว่าอาจมีอารยธรรมที่คอยกวาดล้างหรือยึดครองจักรวาลอย่างเงียบๆทำให้อารยธรรมอื่นๆต้องปิดบังตัวเองเพื่อความอยู่รอด Fermi Paradox ไม่ได้บอกเราว่าไม่มีสิ่งมีชีวิต แต่มันกำลังสอนเราให้เข้าใจว่าการค้นหาคำตอบในจักรวาลต้องเปิดกว้างต่อความเป็นไปได้ทุกแบบ และเมื่อเรายังไม่พบสิ่งมีชีวิตอื่นนั่นอาจทำให้ชีวิตบนโลกใบนี้ ยิ่งล้ำค่าและน่าใส่ใจขึ้นกว่าที่เราเคยคิด บางทีเราอาจไม่ได้แค่ค้นหาสิ่งมีชีวิตอื่น แต่เรากำลังสำรวจตัวเราเองในกระจกสะท้อนของจักรวาลอันเวิ้งว้างนี้ ตอนที่ 8 Ancient Aliens พวกเขาเคยมาเยือนแล้ว ในขณะที่เรามองขึ้นไปยังดวงดาวและตั้งคำถามว่ามีสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือไม่ นักคิดอีกกลุ่มหนึ่งกลับตั้งคำถามต่างออกไป ถ้าพวกเขาเคยมาแล้วล่ะ นี่คือแนวคิดที่รู้จักกันในชื่อ Ancient Aliens หรือที่บางครั้งเรียกว่าทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณ ความคิดนี้กลายเป็นที่นิยมในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 โดยมีผู้ผลักดันสำคัญอย่างเอริวอนเดนิเคิลผู้เขียนหนังสือ Chariots of the Gods ในปี 1968 เขาตั้งคำถามว่าอารยธรรมโบราณของเราพัฒนาอย่างรวดเร็วเกินไปหรือไม่ โบราณสถานบางแห่งมีความซับซ้อนเกินกว่าที่เทคโนโลยีในยุคนั้นจะทำได้จริงหรือไม่ หลักฐานบางชิ้นอาจบ่งบอกถึงการเข้ามาแทรกแซงของสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาจากต่างดาวหรือไม่ ตัวอย่างที่มักถูกหยิบยก พีระมิดแห่งอียิปต์ รูปทรงสมมาตรความแม่นยำทางดาราศาสตร์ การเรียงหินน้ำหนักหลายตันอย่างประณีตทฤษฎี Ancient Aliens เสนอว่าอาจมีเทคโนโลยีช่วยเหลือที่เราไม่รู้จัก Nazca Line เปรู เส้นลายขนาดมหึมารูปสัตว์และรูปทรงเรขาคณิต มองเห็นได้ดีที่สุดจากมุมสูงราวกับถูกออกแบบให้สิ่งมีชีวิตจากฟากฟ้ามองเห็น โบราณสถานพิวเมอร์พังคูโบลิเวีย หินบะซอลตัดแต่งซับซ้อนเกินความสามารถของเครื่องมือหินธรรมดา การตัดแบบตัว H เชื่อมต่อเข้ากันเหมือนเลโก้ยักษ์ ภาพวาด อสุรกายในอวกาศ ในศิลปะยุคโบราณ หลายภาพเขียนโบราณแสดงรูปร่างประหลาดคล้ายหมวกนักบิน ยานบินหรือมนุษย์รูปร่างผิดปกติ ตำราสมุนไพรโบราณ วรรณกรรมศักดิ์สิทธิ์ ตำนาน เทพจากฟากฟ้า หรือคนจากดวงดาว ที่ปรากฏในหลากหลายวัฒนธรรมเช่นมหากาพย์ของสุเมเรียนเกี่ยวกับอนคี สิ่งมีชีวิตจากสวรรค์ที่มามอบวิทยาการแก่มนุษย์ นักวิทยาศาสตร์ว่าอย่างไร แม้ทฤษฎี Ancient Aliens จะเป็นที่นิยมในสื่อบันเทิง แต่ในวงการวิชาการกระแสหลักแนวคิดนี้มักถูกวิจารณ์ว่า ขาดหลักฐานทางโบราณคดีที่เป็นรูปธรรม มักตีความเกินข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ มองข้ามความสามารถและความเฉลียวฉลาดของอารยธรรมมนุษย์โบราณ นักโบราณคดีส่วนใหญ่ยืนยันว่ามนุษย์โบราณมีความรู้และความสามารถเกินกว่าที่เรามักประเมินไว้ต่ำเกินไป และความจริงอยู่ที่ไหน แม้ทฤษฎี Ancient Aliens จะยังไม่มีหลักฐานหนักแน่นแต่มันก็เปิดประเด็นให้เราตระหนักถึงคำถามใหญ่ของมวลมนุษย์เรามาจากไหนความรู้บางอย่างในอดีตถูกลืมหายไปหรือไม่มีใครบางคนเคยมาช่วยเราจริงๆหรือเป็นเพียงตำนานสืบต่อ แม้คำตอบยังไม่ชัดเจนแต่การตั้งคำถามเช่นนี้เองที่ผลักดันให้เราขวนขวายสำรวจอดีตและจักรวาลอย่างไม่รู้จบ บางที ความลับของมนุษย์เราอาจถูกซ่อนอยู่ทั้งในอดีตอันไกลโพ้น และในดวงดาวที่ยังไม่ได้ไปค้นพบ เราอาจยังไม่รู้คำตอบที่แน่ชัดแต่ทุกการค้นพบใหม่กำลังทำให้เราก้าวใกล้ความจริงเข้าไปเรื่อยๆจักรวาลอันกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยความลึกลับรอการค้นพบคำถามคือเราพร้อมจะพบเจอพวกเขาแล้วหรือยัง